สันติเธอรู้ไหมไอ้ศิลปินเนี่ยมันจะต้อง ประชาสัมพันธ์ตัวเองเก่งนะ อย่างเฉลิมชัยอย่างอะไรเนี่ยนะคนที่เขาเขียนเนี่ยเหมือนเฉลิมชัยมันก็มีเยอะแยะไปแล้วมั้ง แต่ว่าต้อง
มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นศิลปินใช่ไหม
แน่นอนถ้าจะเอาให้ให้ให้มีชื่อเสียงเนี่ยนะ ต้องพูดเก่ง
วาดรูปอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอต้องโฆษณาตัวเองเก่ง จริงๆนะเธอเฮ้ยอันนี้หลักหลักสากลเลยว่ะผลงาน พูดเนี่ยไม่ได้หรอก ใช่ไหมเอาผลงานพูดอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้
ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่มันถ้าหลอกแล้วคนจะได้รู้ว่ากูยังไม่ไปไหน หนึ่งเขาจะได้ทำบุญหา อิทธิฤทธิ์ผีนี่มีอิทธิฤทธิ์เป็นตอนเป็นคนไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรหรอก พอตายแล้วนี่หลอกชาวบ้านนี่ มีศาลปุ๊บเขาเรียกเจ้าพ่อแล้ว
มีอำนาจทันที
มีอำนาจแหละผีมันก็ต้องหลอกสิผีหน้าที่ของมันก็คือต้องหลอกไม่หลอกมันก็เสียฟอร์มมันสิมันก็เสียภาพพจน์มันสิมันก็เสียจรรยาบรรณของผีหมดเลย ผีมันต้องหลอก ใครหลอกแรงมากก็ได้สงได้ศาลมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็สร้างศาลให้ ถ้าไม่หลอกใครเลยมึงก็อยู่งั้นอ่ะมึงก็อยู่ข้างทางงั้นอ่ะเพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้เสียจรรยาบรรณของผีต้องหลอก